ผ่าดวงชะตาลัคนาราศีมิถุนประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โหรารักษ์มหามงคลโชคนะครับ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้แก่ชาวลัคนาราศีมิถุนประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะครับ ผมจะมาพยากรณ์ด้วยวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับ ในวันนี้เป็นการพยากรณ์ โดยอาศัยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยอ้างอิงดวงดาวบนท้องฟ้านะฮะ ชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่มีโอกาสจะประสบความสำเร็จ มากที่สุดนะครับ ทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักและในเรื่องส่วนตัวถือเป็นราศีที่ดวงดีที่สุดในบรรดาสองลัคนาราศีเลยก็ว่าได้นะฮะ รายละเอียดอื่นจะเป็นอย่างไรก่อนอื่นฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปจากทางช่องของเราให้คุณได้รับชมก่อนใครกดไลค์ขอให้ร่ำรวยกดติดตามขอให้เป็นมหาเศรษฐีนะฮะ ชาวลัคนาราศีมิถุนหรือเมถุนนะครับดาวประจำตัวนะครับอย่างดาวพระพุธจะโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดและตำแหน่งเกษตรในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะฮะ ตำแหน่งมหาอุดเนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ให้กำลังที่รุนแรงมีทั้งอำนาจวาสนาบารมีมีทั้งชื่อเสียงต่างๆนะ รวมถึงเนี่ยตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ให้คุณสม่ำเสมอมั่นคงแน่นแข็งแรงนะฮะ รวมกันเนี่ยดาวประจำตัวได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งขนาดนี้นะครับก็ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมิถุนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเติบโตเข้มแข็งมีโอกาสจะมั่งคั่งมั่นคงมีทั้งอำนาจวาสนาบารมีเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องส่วนตัวเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นนะครับทำให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยมีกำลังนะครับมีความกระชุ่มกระชวยมีความคิดความอ่านนะที่ค่อนข้างแข็งแรงแข็งแกร่งนะมีความคิดแล่นนะฮะมีความคิดดีเกิดขึ้นนะฮะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะฮะดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะครับเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จมั่งคั่งนะครับ โคจรเข้าสู่ภพกดุภะเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับแถมดาวพระศุกร์เนี่ยยังได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับดาวราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่องให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองนะครับดาวราชาโชคเนี่ยส่งผลในเรื่องของความสะดวกสบายส่งผลในเรื่องของความสำเร็จที่ไม่ต้องลงทุนลงแรงมากส่งผลในเรื่องความสำเร็จที่ได้มาแบบสบายๆนะฮะแถมยังมีดาวพฤหัสบดีโคจรทับลัคนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภอยู่แล้ว เป็นดาวความสำเร็จอยู่แล้วโคจรทับลัคนะครับมีดาวศุกร์เนี่ยกระดุมพาเนี่ย ก็จะส่งผลให้ชาวราศีมิถุนเกิดความสำเร็จในเรื่องของการเงิน ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะฮะ มีโอกาสที่สภาวะการเงินจะโดดเด่นมั่งคั่งมั่นคง คนมีเงินน้อยมีโอกาสจะมีเงินมาก คนไม่มีเงินมีโอกาสที่จับเงินแสน คนมีเงินแสนมีโอกาสที่จะจับเงินล้านขึ้นไปเป็นระดับระดับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเงินโดดเด่นมากรวมถึงมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นกันนะสำหรับชาวราศีมิถุนนะมีโอกาสจะมีโชคโดยที่ไม่คาดคิดคาดฝันว่าจะได้นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเงินโชคลาภของชาวราศีมิถุนเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากๆนะในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้นะขอให้ทุกท่านโชคดีนะ ในเรื่องของการงานเนี่ย และความรักเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นไม่แพ้กันนะเพราะว่าดาวการงานและดาวความรักเนี่ยก็คือดาวดวงเดียวกันนั่นเองก็คือดาวพฤหัสบดีนั่นเองนะครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับโคจรเข้าสู่นวางดาวศุกร์ซึ่งถือว่า ศุกร์กับพฤหัสบดีเนี่ยถือว่าเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์นั่นเองนะโคจรทับลัคเนี่ย บ่งบอกว่าในเรื่องของการงานของชาวราศีมิถุนเนี่ยมีโอกาสที่จะมั่งคั่งสำเร็จนะครับถึงแม้จะเป็นประนะแต่ว่าโคจรทับลัคเนี่ยก็ส่งผลดีแก่ชะตาราศีมิถุนเช่นกันนะแถมดาวพฤหัสบดีนะครับก็ยังเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความรักเพราะฉะนั้นเนี่ยดีทั้งเรื่องงานดีทั้งเรื่องรักนะการงานโดดเด่นมีความสำเร็จนะคนหางานอยู่มีโอกาสได้งาน คนที่ทำงานประจำอยู่มีโอกาสสำเร็จคนที่ต้องการขยับขยาย ในเรื่องของการงานก็มีโอกาสรวมหุ้นร่วมส่วนกันนะสำเร็จเติบโตไปหลายๆด้านด้วยกันนะเพราะฉะนั้นในเรื่องการงานเนี่ยโดดเด่นมากนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนนะทำอะไรเนี่ยมีโอกาสสำเร็จแน่นอนนะเปลี่ยนงานก็สำเร็จนะหางานก็สำเร็จนะ และในเรื่องของความรักนะโดดเด่นเหมือนกันนะครับ สำหรับท่านที่โสดนะครับก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักมีโอกาสพบรักพบเจอเนื้อคู่ ได้เช่นกันนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนและคนที่คบหาดูใจกันมานานเนี่ยก็มีโอกาสเพิ่มเติมเพิ่มความสัมพันธ์ขึ้นไปอีกระดับเหนืออีกระดับหนึ่งนะให้ความรักทั้งชีวิตความรักชีวิตคู่นะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในราศีที่ดวงดีสุดๆในช่วงเดือนกันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นี้นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันมีความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วนะครับก็ขอให้ท่านลงมือทำลงมือปฏิบัตินะครับโอกาสแห่งความสำเร็จจะเกิดขึ้นแก่ชะตาราศีมิถุนแน่นอนนะฮะขอให้ท่านโชคดีนะฮะและสิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับนอกจากดาวพฤหัสบดีนะครับจะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จดาวคุณธรรมดาวความรู้อยู่แล้วนะครับโคจรทับลัคน์ถือว่ามีโอกาสดีๆอยู่แล้ว ดาวพฤหัสบดีนะครับยังเป็นดาวองค์เกณฑ์ให้แก่ชาวราศีมิถุนได้อีกนะฮะ คำกรนดะนระราศีเนี่ยบ่งบอกไว้ว่าราศีใดนะครับที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปมนุษย์นะครับ ก็หนึ่งในนั้นก็มีราศีมิถุนเองนะครับนระเรืองสุริยรังสีโสราชีวะมีถูกต้องสามองค์เทพโสภีกุมลักษ์ชาติใดได้ดั่งพองยศนั้นนาพันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีมิถุนมีองค์เกณฑ์ถึงแม้จะเป็นองค์เกณฑ์จรครับแต่โคจรทับลัคน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในราศีที่มีโอกาสประสบความสำเร็จมากๆในชีวิตนะครับในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรทับลัคน์นะตั้งแต่วันที่สิบสามธันวาคมสิบสามพฤษภาคม จนถึงวันที่สองตุลาคมปีนี้นะเป็นช่วงระยะเวลานะที่มีการสำเร็จเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวราศีมิถุนนะครับโชคดีในเรื่องของการเงินการงานความรักนะครับ และเข้าสู่ช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับก็สำหรับเลขนำโชคของชาวราศีมิถุนในช่วงเดือน กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยจะเป็นเลขไหนไปได้นอกจากเลขห้ากับเลขหกนะครับถือว่าเป็นเลขนำโชคให้แก่ชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นั่นเองนะฮะขอให้ท่านโชคดีนะฮะ และทั้งหมดนี้คือการพยากรณ์ดวงชะตาให้แก่ชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับหากท่านชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปจากทางช่องของเราให้คุณได้รับชมก่อนใครกดไลค์ขอให้ทุกท่านร่ำรวยกดติดตามขอให้เป็นเศรษฐีนะครับแล้วพบเจอกันใหม่นะคลิปต่อไปกับโหรารักษ์มหามงคลโชคนะครับ สวัสดีครับ